สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์นะครับ หรือว่าคุณครูเก่งนะครับ ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ นะครับ หรือข้อสอบข้อที่ สี่ ในชุดที่ หนึ่ง ของข้อสอบ เอช เอส เค ในเลเวล สี่ ภาคการอ่านเติมคำในช่องว่างแล้วนะครับ ถ้าใครพลาดตอนที่ หนึ่งถึงสาม ไปติดตามรับชมได้นะครับ ลองหาดูใน YouTube Channel โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ หรือว่าใน เอ่อ Facebook Fanpage ของโรงเรียนภาษาพาเพลินครูเก่งเจ๋งจีน หรือแม้แต่ใน เอ่อ ไอ จี ที วี ของครูเก่งเจ๋งจีนได้นะครับ โอเค เช่นเดิมนะครับ โจทย์มี ห้า ข้อ ข้อนี้เป็นข้อที่ สี่ และเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะครับ โอเค เริ่มจากคำแรก A นะครับ ต้าฉือกวานเป็นคำนามแปลว่าสถานทูต ข้อ B คำว่าที่เป็นคำบุพบทแปลว่าแทนนะครับ ข้อ C จุนโฉเป็นคำกริยาแปลว่าเคารพรักษากฎระเบียบกฎหมายข้อวินัยข้อบังคับต่างๆนะครับ ข้อ D เจียนฉือแปลถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นคำวิเศษใช้ขยายการ การกระทำอีกทีบอกว่าทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ข้อ E ฟู่เจ๋อเป็นคำกริยาจะแปลว่ารับผิดชอบ รับภาระหน้าที่ แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์มีความหมายแปลว่ามีความรับผิดชอบครับ ส่วนข้อ F นะครับฉือจงเป็นคำวิเศษแปลว่าจากต้นจนจบจากต้นถึงปลายนะครับ โอเค เราทำไปทั้งหมด สาม ข้อเราใช้ช้อยไป สี่ ช้อยแล้วรวมข้อที่เป็นตัวอย่างด้วย เพราะนั้น สอง ข้อนี้ไม่ยากแหละ ไม่ B ก็ C ใช่ไหม นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราสมมุติว่าเรายังมีช้อยครบทั้ง หก ข้อนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรกัน โอเค เทคนิคเดิมๆของเราเลยนะครับ ก็คือดูหน้าและหลังวงเล็บครับ โอเค เอ่อ วงเล็บนั้นนะครับ อยู่ข้างหลังคำว่า อีจริง อีจริง แปลว่าแล้วนะครับ เป็นคำวิเศษนะครับ ใช้วางเพื่อที่จะไปขยายกริยาหรือคุณศัพท์ ขยายกริยาก็เช่นแบบว่า เอ่อ อีจริง ถ้าอีจริงหุยเจียเหรอเขากลับบ้านไปแล้ว อย่างเงี้ย หุยเจียเป็น verb เห็นไหมฮะ อ่า อีจริง อีจริงเห่าแล้ว เอ่อ เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ก็เพราะฉะนั้น อีจริงเนี่ยใช้ขยายได้ทั้งกริยาและคุณศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นวงเล็บข้างหลังตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะ เราดูก่อนนะว่า เราพบว่าข้างหลังวงเล็บเนี่ยมันมีคำสรรพนามคำว่าหนี่ที่แปลว่าคุณอยู่ และมีคำกริยาคือคำว่าจุนเป้ยเรียกว่าตระเตรียม แสดงว่าไอ้เจ้าอีจริงเนี่ยมันไปขยายคำว่าจุนเป้ยคำนี้นะครับ ไอ้คำที่อยู่ในวงเล็บไม่ใช่กริยาแล้ว เพราะกริยามันปรากฏแล้ว มันปรากฏอยู่ข้างหลังตรงนี้ อีจริงจุนเป้ยได้เตรียมแล้ว ได้ตระเตรียมเอาไว้แล้ว นะครับ คราวนี้ดูจากโครงสร้างทั้งหมด verb อยู่ข้างหลังแล้วมีนามหรือสรรพนามอยู่หน้า verb แล้วมี วงเล็บอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับนอกจากคำบุพบท เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฟังบุพบทคืออะไร พอมันเป็นบุพบทปุ๊บเนี่ยนะครับช้อยเหลืออยู่ข้อเดียวเลยครับ ข้อ B ครับ ข้อนี้ตอบข้อ B นะครับถ้าคนที่เข้าใจและรู้จักเดี๋ยววันนี้ถ้าใครยังไม่เคลียร์จะได้รู้จักอย่างชัดเจนแล้วข้อนี้ใช้เวลาไม่เกินห้าวินาทีในการตัดสินใจเลือกคำตอบเลยครับ โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะเกริ่นมาตั้งขนาดนี้และเรามารู้จักว่าบุพบทคืออะไรกันดีกว่า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย่อจอตรงนี้แป๊บหนึ่งเพราะมันทับตัวอักษรอยู่นะครับโอเคอ่าตรงนี้นะครับ บุพบทคืออะไรนะครับบุพบทคือคำที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างภาคแสดงหรือว่าเว่ยหยู่ ภาคแสดงก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหลังประธานนะครับ มนุษย์คุยกันอยู่สองเรื่องคือบอกว่าคนคนนั้นทำอะไรเพราะนั้นข้างหลังประธานก็เป็นได้หนึ่งหรือเป็นกริยา กับสองคนหรือสิ่งสิ่งนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรเช่นวันนี้เธอสวยจังอย่างเงี้ยวันนี้อากาศร้อนเนี่ยอากาศร้อนนะเนี่ยร้อนเป็นสภาพเพราะนั้นข้างหลังประธานเนี่ยมันเป็นได้สองอย่างมนุษย์มันคุยกันแค่สองเรื่องครับบอกว่าทำอะไรกับบอกว่าเป็นอย่างไร เพราะนั้นเนี่ย เป็นกริยากับคุณศัพท์เราเรียกรวมอันนี้ว่าเว่ยหยู่ครับก็คือภาคแสดงคือประธานเนี่ยแสดงอะไรออกมานะครับ <coughs> คราวนี้มาบอกความสัมพันธ์ระหว่างนามกับสรรพนาม ยังไง พูดแล้วงงนะเพราะมันเป็นคำจำกัดความนะมันเป็น concept มันดูค่อนข้างยาก มาดูที่ตัวอย่างกันเลยดีกว่า <coughs> โอเคเรามีประโยคอยู่หนึ่งประโยคประโยคแน่นอนประกอบด้วยประธานบวกภาคแสดงสมมติว่าเราเสือเอาภาคแสดงที่เป็นกริยามาแล้วกันฉัน เป็นประธานเป็นผู้กระทำทำกับข้าวฉันทำกับข้าว ประโยคนี้มันสมบูรณ์แล้วครับเราฟังแล้วไม่มีข้อสงสัยไม่มีอะไรเคลือบแคลงเลยฉันทำกับข้าวเออเข้าใจอย่างนี้เราเรียกว่าประโยคนั้นสมบูรณ์แล้ว นะครับแต่ อยู่ดีๆเรามี ข้อมูลเพิ่มเติมเกิดขึ้นเรามีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราต้องการเอามาขยายภาคแสดงให้มันชัดเจนขึ้นคือเราจะเอาข้อมูลนี้ขยายคำว่าทำกับข้าวครับ อ่าฉันทำกับข้าวแล้วเราเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาเราใส่อะไรลงไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เราซื้อยกมาสามตัว ทั้งหมดเป็นคำนามหมดเลยครับบ้าน เป็นคำนามแม่เป็นนามน้องสาวเป็นนามใช่ไหม คราวนี้ถ้าเราบอกฉันทำกับข้าวบ้านฉันทำกับข้าวแม่ฉันทำกับข้าวน้องสาวฟังรู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องทันทีจากตอนแรกฉันทำกับข้าวเนี่ยมันรู้เรื่องอยู่แล้วแต่เราซื้อต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติมไงเราซื้อเอาคำว่าบ้านเอาคำแม่น้องสาวมาใส่ ที่มันยังฟังไม่รู้เรื่องเพราะมันขาดอะไรมันขาดบุพบทไงฮะเพราะบุพบทจะบอกความสัมพันธ์ระหว่าง ภาคแสดงก็คือไอ้คำว่าทำกับข้าวเนี่ยกับไอ้คำนามตรงเนี้ย ทำกับข้าวกับบ้านคำนี้มันสัมพันธ์กันยังไงมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร คำว่าทำกับข้าวกับคำว่าแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรพอจะนึกออกไหมตอนนี้นึกตามเราเสือไปด้วยนะว่าทำกับข้าวมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับคำว่าน้องสาว ถ้าคิดตามเราจะเริ่มเติมคำในช่องว่างได้แล้วว่าเอ๊ะ มันน่าจะขาดคำคำนี้ไปนะ ไอ้คำคำนั้นแหละคือคำบุพบท ทำกับข้าวกับบ้านทำกับข้าวกับแม่ทำกับข้าวกับน้องสาวเกี่ยวข้องกันยังไง เราจะเติมบุพบทเข้าไป ทำกับข้าวที่บ้านนี้รู้เรื่องยัง พอบอกฉันทำกับข้าวที่บ้านเนี่ยเรารู้เรื่องทันทีเลยเพราะมันมาบอกความสัมพันธ์ไงว่า บ้านคือสถานที่ที่เราไปทำกับข้าว พอเปลี่ยนเป็นแม่คราวนี้นึกออกไหมฮะ จะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรทำกับข้าวที่แม่เนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะความสัมพันธ์มันมีได้หลากหลายรูปแบบเพราะนั้นบุพบทก็มีหลายคำพอเป็นคำว่าแม่เราเลือกใช้คำว่ากับ บอกให้รู้ว่าการทำกับข้าวเนี่ยฉันไม่ได้ทำคนเดียวแต่ฉันมีคุณแม่เนี่ยทำอยู่กับฉันด้วยทำด้วยกัน เห็นไหมความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับคำทำกับข้าวบอกให้เรารู้ว่าเอ้ย เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าฉันไม่ได้ทำคนเดียวแต่ฉันมีคนช่วยฉันทำด้วยคือคุณแม่ น้องสาวล่ะเราคิดว่าใช้อะไรดีล่ะ ให้หรือกลับก็ได้แต่ในนี้เราสึตั้งใจแค่ว่าให้ก็คือ น้องสาวก็อาจจะยังเล็กอยู่เราก็ต้องดูแลเขาเพราะแม่ไม่อยู่บ้านฉันทำกับข้าวให้น้องสาวฉันกินเห็นไหมฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างทำกับข้าวกับน้องสาวคือว่าฉัน ไม่ได้ทำให้ตัวเพื่อตัวฉันเองเนี่ยฉันทำเพื่อน้องสาวของฉันการทำกับข้าวอันเนี้ย ลักษณะอย่างนี้ครับคำแบบนี้ไอ้ตรงที่เป็นสีขาวทั้งหลายแหล่เนี่ยเราเรียกว่าบุพบทครับคือมันมาบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนามตรงนี้สีเหลืองเนี่ยบ้านแม่น้องสาวกับ ภาคแสดงที่เป็นกริยาในประโยคนี้ว่าทำกับข้าวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับถ้าไม่มีเราก็จะฟังฟังไม่รู้เรื่องครับ นี่คือหน้าที่ของบุพบท เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันอยู่สามเรื่องก็คือมีภาคแสดงมีบุพบทแล้วก็มีคำนาม โอเคไหมฮะเริ่มเห็นรางแล้วใช่ไหมภาคแสดงเมื่อกี้เรามีคำกริยาแล้วเมื่อกี้เรามีคำว่าหนีเธอแล้วเราสื่อถึงบอกได้ว่าเอ้ยไม่ขาดบุพบทไง เพราะมันประกอบไปด้วยสามส่วนนี้ครับ มาดูในภาษาจีนนะครับตำแหน่งของมันที่เรียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับภาษาไทยอย่าลืมเราสื่อจะพูดเสมอว่าภาษาจีนเอาส่วนขยายไว้ข้างหน้าเสมอ ภาคแสดงคือภาคหลักของประโยคบอกว่าทำกับข้าวฉันเนี่ยทำกับข้าวจั่วฟ่านจั่วฟ่านทำกับข้าว ภาษาไทยบอกทำกับข้าวที่บ้านคำว่าที่บ้านมาขยายคำว่าทำกับข้าวทำไม่รู้จะทำที่ไหน ในภาษาจีนเอาขยายส่วนขยายไว้ข้างหน้าเสมอว่านั้นต้องเอาคำว่าที่บ้านเนี่ยวางไว้ข้างหน้าคำว่าทำกับข้าวไงฮะ มันก็เลยกลายเป็นตำแหน่งมาบอกว่าใจเจียมาอยู่ข้างหน้าคำว่าจัวฟ่าน แบบนี้ วอใจจาจัวฟ่านวอเกินมาหมาจัวฟ่านเกินมาหมาก็คือกับคุณแม่ฉันทำกับข้าวกับคุณแม่วอเก่ไม่เมจัวฟ่านฉันทำกับข้าวให้น้องสาว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่เราวิเคราะห์เราเจออีจริงแล้วแล้วเราสื่อบอกข้างหลังจะต้องมี verb ใช่ไหม verb คือคำว่า เอ่อเมื่อกี้นี้ในโจทย์ใช่ไหมฮะ จุนเป้ แล้วตรงนี้มันมีคำสรรพนามอยู่คำว่าหนีเราซื้อบอกวิเคราะห์เลยว่าไอ้ที่ขาดคือไอ้ตรงสีขาวเนี่ยมันขาดบุพบทไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เราได้เรียนรู้อะไรโครงสร้างการใช้บุพบทภาษาจีนก็ต้องเป็นบุพบทบวกนามหรือสรรพนาม ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมของบุพบทนะครับหรือเรียกว่า object of preposition นะครับ แล้วค่อยตามด้วยคำกริยาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันมาอย่างนี้บุพบทนามสรรพนามบวกกริยาถ้าอะไรอันหนึ่งถ้าเราเจอโครงสร้างนี้ปั๊บอันใดอันหนึ่งหายไปเช่น วิธีบุพบทหายไปเราเราเราเห็นแต่นามกับสรรพนามให้เรารู้เลยว่าไอ้ที่หายไปต้องเป็นบุพบทอย่างโจทย์ข้อนี้ เราซื้อเจอกริยาจุนเป้แล้วเจอคำว่าหนี เราซื้อบอกเลยที่หายไปคือบุพบท หรือถ้าวันหนึ่งเราทำข้อสอบเราไปเจอว่าเฮ้ยมีคำบุพบทอยู่แล้วมีคำกริยาอยู่ข้างหลังสิ่งที่หายไปคือคำนามครับหรือสรรพนามนี้วอทาอะไรก็ได้หรือคำนามทั้งหลายแหล่ จับใส่ลงไปเลยครับยังไงก็ถูก สมมุติถ้าเกิดช้อยนั้นในหกข้อมีนามอยู่แค่คำเดียวนะ ถ้านามมีมากกว่าหนึ่งก็ต้องมาดูว่าคำไหนถึงจะเหมาะนะครับ สมมติถ้าวันหนึ่งเรามีบุพบทอยู่ข้างหน้ามีนามและสรรพนามแล้วแต่กริยาหาไม่เจอเนี่ยแสดงว่าไอ้ที่หายไปคือคำกริยาครับหากริยามาใส่เลย นะครับนี่คือบุพบทโจทย์ข้อไหนเจอบุพบทนี้มันจะง่ายมากนะครับโอเค ไม่ให้เสียของอ่าเราก็มาดูกันต่อว่าโจทย์ข้อนี้มีอะไรให้เราได้ศึกษากันอีกบ้างนะครับ โอเคประโยคเมื่อกี้นี้เนี่ย我已经替นะครับเราก็เอาที่มันใส่แล้วมาเป็นบุพบทอีกข้อเดียว我已经替你准备好了นะครับฉันได้ เตรียมแทนเธอเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่แปลว่าทำแทนแทนเธอไหมเตรียมตระเตรียมแทนเธอเรียบร้อยแล้ว หาวตัวนี้เป็นบทสนท้ายบอกผลนะครับว่าเตรียมเนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วใช้คำว่าหาวนะครับ โอเค คราวนี้ก็จะเหลือแต่พวกคำศัพท์และนะครับไวยากรณ์ก็จะไม่มีอะไรนะมาดูทีละคำกันนะครับคำแรกคือคำว่าเบียแปลว่าอย่านะครับอย่าเท่ากับคำว่าปูเย่านั่นเองนะครับ ฟาโฉแปลว่ากลัดกลุ้มหรือเป็นทุกข์นะครับขั้นปิ้งถ้าเราเป็นผู้ป่วยขั้นปิ้งคือเราไปหาหมอ แต่ถ้าเราเป็นหมอขั้นปิ้งคือเราไปตรวจคนไข้ นะครับเฉียนแปลว่าเงินแต่ในในประโยคนี้จะแปลว่าค่าค่าโน่นค่านี่นะครับ เพราะนั้นพอเรามาแปลรวมกันนะครับ别发愁了你เอ่อ别发愁了看病的钱我已经替你准备好了ไม่ต้องกลุ้มใจแล้วค่าหมอน่ะฉันเตรียมแทนเธอเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับโอเคสำหรับข้อสี่เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ก็ จบลงตรงนี้นะครับเรายังเหลืออีกข้อหนึ่งก็คือข้อห้านะครับไว้ให้ติดตามสำหรับข้อสอบ เอ เอ เค พาร์ท การอ่านเติมคำในช่องว่างชุดที่หนึ่ง แน่นอนเรายังทำกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆอาจจะมีชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่อันมาต่อกันไปอีกเรื่อยๆนะครับมีลักษณะโจทย์อีกรูปหลากหลายรูปแบบให้เราได้ศึกษาเอาไปเป็นเทคนิค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชอบเห็นว่าเทคนิคที่เราซื้อได้เอามาให้นั้นมีประโยชน์ช่วยเราได้มากในการทำข้อสอบก็ช่วยกด subscribe นะครับถ้าติดตามอยู่ทางช่อง YouTube Channel กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเป็นกำลังใจและจะได้ชมวิดีโอก่อนใครนะครับถ้าตามกันอยู่ใน Facebook Fanpage ทั้งของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือครูเก่งเจ๋งจีนก็กดไลค์ กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้จักเราชื่อเพิ่มด้วยก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราชื่อนะครับถ้าใครติดตามเราซื้ออยู่ทาง ไอ จี ที วี ก็ กด follow กันเอาไว้นะครับเวลามีวิดีโอใหม่ๆก็จะได้รับชมกันต่อไปวันนี้จบลงแล้วแล้วมาเจอกันในคลิปหน้ากับข้อที่ห้าข้อสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ